สวัสดีค่ะอีกหนึ่งใบที่เบนน่ะนิยมให้เพื่อนๆมีนะคะ แล้วตอนนี้ก็และก็ถือว่าหายากอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามา unbox กันเลยดีกว่าค่ะ คือเบนน่ะขอให้เขาอะห่อของขวัญให้เนาะโดยตัวนี้ก็คือห่อมาเหมือนเดิมก็คือมีมีโบนะคะ คือของที่มันเป็นแบบ ตัวกล่องเล็กๆอะค่ะ ตัวไซส์ของโบเนี่ยมันก็จะประมาณไซส์ก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะ เปิดออกมาถุงผ้านะคะ คือใบที่เบนพูดถึงก็คือเป็นตัว Chanel OCase นะคะ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่หายากแล้วก็ส่วนใหญ่อะค่ะ ราคาขายที่อยู่ใน ไอ จี อะค่ะ ก็จะบวกค่อนข้างแพง แต่ตอนนี้คือราคาของกระเป๋าเนี่ยมันก็ปรับสูงขึ้นแล้วนะ ใบนี้ถือว่าเบนอะคือมีแล้วก็มีหนัง patent อันนี้ก็เป็นตัวคาเวียนะคะ โดยส่วนตัวของตัวอะไหล่เนี่ยมีทั้งเป็นเงินกับเป็นทั้งทองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวอะไหล่เงิน ซึ่งถือว่าเป็นไซส์ที่แบบดีมากๆเลยสำหรับสำหรับเบนนะ คือหลายๆคนที่ไม่ได้มีกระเป๋าใบเล็ก อาจจะชอบกระเป๋าตังค์ไซส์ใหญ่อะค่ะ แต่โดยส่วนมากอะคือเบนมีกระเป๋าตังค์ไซส์เล็ก คือหกนิ้วเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ค่ะ และนอกจากนั้นน่ะคือปกติถ้าเบนใช้ใบจิ๋วอะค่ะ ก็จะเอาการ์ดเนี่ยมาใส่ในตัวกระเป๋าเลย หรือว่ามาใส่ซิปอีกทีนึงเนาะซิปล็อกก็จะไม่ได้ใช้กระเป๋าใบนี้ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นไซส์แปดนิ้วก็จะใช้ใบนี้นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นกระเป๋าตังค์พื้นฐาน เดี๋ยวนี้ก็คือไม่ได้ไปซื้อไปหาซื้อกระเป๋าตังค์หรือ card holder อะไรอย่างอื่นเลย นอกจากใช้ใบนี้เป็นหลักนะคะ ในส่วนของกระเป๋าตัวนี้นะคะ ก็ยังเป็นการ์ดโฮโลแกรมแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คือถือว่าเป็นกระเป๋าที่ใช้งานง่ายนะ แล้วก็ขายต่อง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแล้วนอกจากนั้นน่ะคือกฎใหม่อะค่ะของตัว Chanel ค่ะสำหรับใบที่หายากอย่างเช่นใบนี้นะคะ คือเรามีสิทธิ์ซื้อกระเป๋าใบนี้ได้แค่หนึ่งปีหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ ซึ่งหมายความว่าคือเขาก็ป้องกันไม่ให้แม่ค้าเนี่ยเอากระเป๋าใบนี้ไปขายหรือทำกำไรอะค่ะ ถ้าใครเกิดมาเดินช็อปบ่อยๆแล้วก็ซื้อเดือนละหนึ่งใบอย่างเงี้ยก็คือทำไม่ได้แล้วเพราะแต่ว่าถ้าจะซื้อใบนี้สีอื่นนะคะก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะ ก็คือถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็คือหนึ่งปีหนึ่งใบ ก็เท่ากับว่ามันก็ คล้ายๆกับว่าเขาก็จะหยุดการที่ไม่ให้เกิดการนำไปขายต่อและได้กำไร ก็จะหยุดเหมือนกับวงจรของการ reseller นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้คนมีโอกาสได้กระเป๋า ใบที่หายากมากขึ้น แต่ราคามันก็ปรับขึ้นไปอีกอะค่ะ อีก step หนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยใบมันก็ค่อนข้างถูกมากๆเลยนะ ซื้อฝรั่งเศสเนี่ยใบนี้ก็ประมาณ หมื่นสี่พัน หรือ หมื่นห้าพัน นะคะ ตอนนี้ราคามันก็เกือบจะ สองหมื่น บาทแล้ว ซึ่งค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะ ก็ถ้าใครที่แบบว่าเป็นคนสายกระเป๋าที่เป็นแบบใบเล็กอะค่ะ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะในการแบบซื้อกระเป๋าที่ใช้งานได้จริง คือเบนอะก็พยายามที่จะซื้ออะไรที่ใช้งานกับตัวเองได้จริงๆ มากกว่าที่จะซื้อมาแล้วก็เก็บ บางทีใช้กระเป๋าตังค์เยอะๆค่ะ เราก็ไม่ค่อยได้เก็บการ์ดอะไรอย่างนั้นเยอะแยะมากมายอะก็เลยรู้สึกว่าการตอบโจทย์คือกระเป๋าแค่นี้ถือว่าดีมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวของตัว Chanel OCase รุ่นยอดนิยมนะคะ แล้วก็เป็นหนังคาเวียร์สีดำก็วันนี้ก็คือเอามาให้เพื่อนๆดูแล้วก็บอกเพื่อนๆเนาะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในส่วนของการซื้อกระเป๋าที่เป็นรุ่นยอดนิยมเกิดขึ้นในประเทศไทยละกันเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องของเบนเนี่ยก็อย่าลืม subscribe ให้กับช่องของเบนด้วยละกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ